ห้ามไม่ไหวทำไมหัวใจต้องสั่นเมื่อเจอเธอ
เจ๊เต้นนะ
ยัง
เมียไม่โทรตาม
ผมก็อยากจะแยกกับเมียกับลูกมากผมอยากจะออกมาเป็นโสดคนเดียว
ใจเต้นกลัวติดต่อเมียไม่ได้
ติดต่ออะไรไม่ได้ก็เมียคุณเป็นคนถามมาถามเนี่ย
ใจเต้นค่ะติดต่อใครไม่ได้
ใครคะ
ใครเหรอ
เอ้ย
ทุกคนเลย
เอ้ยน่ารักทั่วโลกเลยอ่ะ keyword
บางซีนผมไม่มีพูด ผมแค่มีหลายซีนแต่ผมไม่ได้มีพูดเยอะ ไม่มีปัญหาเพราะว่าถ้าสังเกตดีในเรื่องนี้นะครับรสลินจะมีอุปกรณ์ก็คือ iPad เครื่องหนึ่ง iPad เครื่องนั้นไม่ใช่อุปกรณ์ทำงานบททั้งนั้นเลยฮะ
แล้วก็
ใช่ใช่
บางฉากไม่ต้องจำเลยนะคะ อ่านเอาเลยค่ะ
ใจเต้นเพราะความจำไม่ดีค่ะถ้ามาอ่านหน้าเซตจำไม่ได้
แต่พี่ใหม่เป็นคนที่ dialogue ไม่เคยหลุด
จริงในคนเดียวเลย
มันจะต้องจำมาจากบ้านแล้ว เพราะว่าถ้ามาแบบอุ้ยตายห่า แล้วเสร็จแล้วแบบทุกอย่างจะรวยหมด แล้วก็จะจำไม่ได้
ใช่
แล้วก็จะโลกแล้วก็แบบตายแล้วตายแล้วตายแล้วการแสดงก็จะไม่ดีด้วย ใจเต้น
แฟนเก่าของเราอย่างเงี้ยค่ะโอ๊ยยากเลยนะเงียบเลย เงียบไปเลย
อ่ะ
ตรงนี้คุณตอบยากสุดผมบอกเลย
ตอบด้วยตอบด้วย
ใจเฉยใจ
เฉยเฉยมากเฉยเฉย
เพราะที่ผ่านมาเนี่ย ผมลบแฟนเก่าจากไอจีไปหมดแล้วครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันหลุดมาสักทีไหมเห็นผมตื่นเต้น
โห ไม่ได้ล่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ตื่นเต้น
ปกติ
เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้
ปกติอะไร
ก็ตื่นมาแล้วก็ตื่นก็จำอะไรไม่ได้ เหมือนกันใช่
มันก็จำอะไรไม่ได้แล้วไงมันก็จะเต้นเพื่ออะไรอ่ะ
โหยหาอดีต
นะ เราวัยใกล้ๆกันคิดเหมือนกันนะคือมันอยู่ที่ว่าก่อนที่เราจะจำอะไรไม่ได้เนี่ย เราอยู่ที่ไหนก่อนดีกว่า ถ้าอยู่ในที่ปลอดภัยเนี่ยก็จะเฉยๆแต่ส่วนใหญ่น่าจะไป สติหลุดตอนที่ที่มันไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ ก็จะตื่นเต้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เฮ้ยแต่มิ้นเป็นคนที่ถ้าเกิดมิ้นลืมอะไรในอดีตมิ้นจะเริ่ม panic แล้วนะมิ้นรู้สึกว่า
กลัวใช่ไหม
มิ้นกำลังป่วยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็กินตอบสลับกันหมดเลยว่าคุณ
ติดหวานมากค่ะ คนชอบขนมเห็นไม่ได้ใจเต้น
จริงๆค่ะในจีติดหวานเลยค่ะ
เอ้ยอันนี้ก็แซว
หมายถึงขนม
ไม่กล้าเล่นขนาดนั้น
มีน้ำขิงให้คาริกจิบนะแก้วเสียงใหญ่แค่เงิน
เออ
โอ้โห
เอาจริงเอาใจเฉย
เอาตอนนี้เลยไหมล่ะ เอาตอนเนี้ย เอาตอนเนี้ยกันแล้วก็เอาเรื่องต้องบินแล้วเนี่ย
คือส่วนใหญ่ปัญหาเนี้ยมันจะเป็นเราที่ไปไม่ทัน
เออ อ๋อ
เราก็เลยรู้สึกเฉยๆนะถ้าเพื่อนมาไม่ทันเพราะว่าเราเป็นคนวิ่งส่วนใหญ่เราจะใจเต้นเวลาที่เราเป็นคนที่ไปไม่ทันมากกว่า
เราเป็นคนวิ่ง เราเป็นคนวิ่งเราเป็นคนวิ่ง
เหมือนกันครับเหมือนพี่มีนนะ
กลัวค่ะกลัว
ตกใจเบาๆ
ชอบที่มืดเหรอคะ
ชอบมาก
ปกติปิดไฟอยู่แล้วอย่างงี้ใช่ไหม
ปิดบ้างเปิดบ้าง
ปิดบ้างปิดบ้าง
เอาดอก
ริมระเบียงบ้าง
ความรักไม่ใช่เรื่องบนเตียงระเบียงบ้างก็ได้
พูดเรื่องอะไรกันนะ
ใช่
นี่
แล้วแต่เนาะ
จ้าใจเฉยคนเดียวทำไม
เอ้ยดีเลย อ่า อันนี้ต้องเคลียร์
อีจ้านี่คือใครเหรออีจ้านี่คือใคร
เปลี่ยนเถอะ เปลี่ยนเถอะ
ลิ
เปลี่ยนเถอะน้ำเสียงเมื่อกี้หนูว่า
ต้องเคลียร์
ยังไงฮะทำไมคุณใจเฉยฮะคุณ
ใจเย็นๆใจเย็นๆเราก็คิดว่า
อ๋อเป็นคนใจเย็น
อ๋อคงแบบเอาโทรศัพท์ใส่ไว้ที่ตูดแล้วก็นั่งทับอะไรอย่างเงี้ยโทรศัพท์ไหล
เหตุการณ์นี้มันเคยมีแหละไม่งั้นมันไม่อะไรอย่างเงี้ยไหนลองเล่าเหตุการณ์นั้นให้ฟังหน่อย ตอนที่เขาโทรไปแล้วพี่ไม่รับอ่ะ
ดีครับคุณจอมขวัญจี้เลยฮะคุณจอมขวัญ
เขาคุยกับใคร
เขาคุยกับคุณเลยเหรอคุณพุทธ ยกแทนให้เลยคารินเนี่ย ยกแทนให้ได้เลย ทำไมอ่ะพี่มิน
อยากลองไม่พูดบ้างเหรอ
เพราะมินคิดว่าถ้าอยู่ๆมันโดนสาปมาให้พูดอะ ทางเดียวของเราอะคือเราคงต้องทำใจเลยนะ
อืม
มันก็คือเป็นเรื่องใหญ่มันพูดไม่ได้เลยแล้วคงต้องในหัวมินก็คงคิดแล้วว่าเออมันต้องแก้ปัญหายังไงงั้นเขียนเอาแล้วก็เป็นจังหวะดีของชีวิตที่ทำให้เราได้เอาสติอยู่กับตัวเองเยอะๆก็เป็นวันของการปฏิบัติธรรมใจคงจะเฉยมาก
สุดยอด
เฮ้ยเหมือนเลยอะ
ไม่น่าเชื่อ
ออร่า
ก็ถ้าแค่วันเดียวก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าถ้าอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนก็ไม่ค่อยพูดอยู่แล้วครับ
กับเมียก็ไม่พูดเหรอ
ไม่ค่อยพูดนะส่วนใหญ่เมียใช้การกระทำเป็นตัวพูด
เฮ้ย
เหมือนกันค่ะทำใจเหมือนพี่มิ้นท์อะก็ถ้าสมมติถูกสาปแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ก็ทำใจ
สนใจ
เออแล้วมุกออนเร็วนะ
หน้าที่หนูเป็นหน้าที่พูดค่ะพอพูดไม่ได้รู้สึกเหมือนแบบทำงานให้ลูกค้าได้ไม่ดี
เออเรื่องงาน
ใจเต้นเพราะว่าเป็นดีเจไงเดี๋ยวจัดรายการไม่ได้ จัดรายการไม่ได้เรื่องเสียงเป็นเรื่องสำคัญ
ฟังครับ
น่าจะอึดอัดครับ ใช่
เพราะปกติเป็นคนพูดเยอะ
ไม่ ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่
พูดไม่หยุดเลย
ก็ปกติยิ่งพูดน้อยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
จริงเนี่ย
อ๋อ
พอแบบไม่ได้พูดก็จะยิ่งอึดอัดไม่ใหญ่
ไม่มันปกติไง มันไม่ได้แบบ
ถ้าไม่มีถึงแปลกใช่ไหม
ใช่ถ้าไม่มีจะรู้สึกใจเต้นเหมือนแบบพวกเราเล่นไม่ดีเหรอวะช่วงนี้ทำไมนาย
ทำไมไม่มี
อะไรเงี้ย
ปกติ
เนาะ
เพราะว่า
แม่ก็
สายเปย์ตลอดอยู่แล้ว
จริง
คือถ้าไม่ซื้อมาเหมือนคาริสาบอกอะค่อยใจเต้น
ใจเต้นเพราะว่าของกินมันดีอ่ะ
ได้แล้วก็ได้ลุ้นด้วยอ่ะ
ใช่ซื้อแต่ละอย่างมา
อร่อย
ต้องลุ้นว่าวันนี้มันอะไรอ่ะเหมือนเรามาช้อปปิ้งอ่ะไม่ได้มาที่ไม่ได้มาทำงาน
ทัฟเฟิลไอขนมปัง ใช่ ดีงาม
สายเปย์สายเปย์
ห้ามไม่ไหวทำไมทำไมหัวใจต้องสั่นเมื่อเจอเธอในความฝันกลางคืนกลางวันทำไมมันยังคิดถึงเธอ